คุณผู้ชมครับ ผมเดินไปเรื่อยๆนะปรากฏว่ามาเจอซอยนี้ฮะมีแบบของกินเยอะแยะเลยนะ แต่ว่าสะดุดตาที่สุดเนี่ยคือปลาหมึก อยากกินมาก คุณดูดิตัวเบ้อลักเลยอะ Excuse me แล้ว โอ้โห เป็นไง เป็นไง เป็นไงครับ เป็นไงครับ กำลังร้อนๆ โอ้โห โคตรอร่อยเลยอะ คือปลาหมึกเขาดีอะสดอะ แล้วก็หอม แล้วเขาก็แบบ คือวิธีการปิ้งการย่างของเขานะคุณผู้ชม คือเขาไม่รีบ เขาให้เรารอ เพราะว่าเขาใช้ไฟแบบว่าไม่ได้แรงมากอะอุ๊ยอร่อยว่ะเฮ้ยอร่อยว่ะ คือรสชาติดีมาก มันมีความเผ็ดนิดๆนะฮะ เพราะว่าบอยเขาใส่พริกไทยไปด้วย